ดวงตาบนศีรษะนั่นทะเลือกถลนออกมานอกเบ้า เส้นผมยาวเหมือนจะเลื้อยผ่านไปรอบรถ และจังหวะนั้นเองที่แฟนผมลืมตาขึ้นมาพอดี สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดหลอนที่เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่ง ระหว่างที่ผู้เล่าเดินทางจากจังหวัดสุพรรณบุรีไปจังหวัดอ่างทอง และได้ไปเจอกับความเฮี้ยนบนถนนสายเปลี่ยวนั้น โดยผู้เล่าได้เล่าว่า ในวันที่ผมจำเป็นต้องเดินทางเร่งด่วนไปบ้านญาติที่จังหวัดอ่างทอง ซึ่งจากบ้านของผมแถวจังหวัดสุพรรณ เรามองว่าอ่างทองอยู่ไม่ไกลกันนัก ขับรถไม่นานก็ถึง ผมใช้เส้นทางเลี่ยงเมือง ที่แยกจากเส้นหลักสามสี่ศูนย์เลี้ยวขวาเข้าไป ไม่ไกลก็ถึง จึงไม่ได้ดูเร่งรีบอะไรมากนัก ขับกันไปเรื่อยๆกับครอบครัว มีลูกเล็กๆที่หลับอยู่บนตักของภรรยา ผมยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังอีกหลายเท่าตัวเพื่อความปลอดภัย การเดินทางในวันนั้นเป็นช่วงวันธรรมดา ทำให้รถไม่ค่อยมาก เส้นทางนี้ไม่ค่อยมีคนสัญจรมากนัก เพราะยังเป็นเลนสวนทางกัน มีเกาะกลางถนนเล็กๆ ไฟฟ้าส่องสว่าง มีบ้างแต่ไม่มากนัก ผมขับรถไปเรื่อยๆ ดูๆแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติ แต่ด้วยความที่เป็นคนช่างสังเกต ผมก็เห็นต้นตาลต้นหนึ่ง มีลักษณะยอดด้วนอยู่ทางซ้ายมือ นึกฉงนว่ายอดด้วนแบบนี้ เขาปล่อยให้มันล้มเอง หรือควรต้องตัดมันทิ้งกันแน่ คิดไปก็ขับไปเรื่อยๆ สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าหญ้าสูง ทุ่งนา บ้านเรือนชาวบ้านเป็นระยะ แต่จุดพักรถและปั๊มน้ำมันจะน้อยมากเมื่อหลายสิบปีก่อน ผมเห็นว่าเป็นระยะทางไม่ยาวไกลนัก ไม่นานก็คงถึง ไม่พักรถก็คงไม่เป็นไร แต่ขณะที่ขับรถไปเรื่อยๆนั่นเอง จู่ๆลูกชายก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้ไม่ยอมหยุด ทั้งที่ปกติจะหลับรวดเดียว เสียงกระจองงองแงของลูกเหมือนจะปั่นประสาทให้ผมอยากถึงจุดหมายเร็วๆ เลยเร่งเครื่องเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกหน่อย ขณะที่แฟนผมก็ควานหาขวดนมที่แช่ไว้ มาให้ลูกกินพอได้เงียบไปหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นทั้งผมและแฟนก็ยังอดแปลกใจไม่ได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับลูก ถึงได้ร้องไห้ขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย หรืออาจจะไม่ชินกับนอนบนรถยาวๆก็ได้ พยายามไม่คิดอะไรมาก ตั้งสติแล้วก็ขับรถต่อ จนฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี จากสว่างกลายเป็นอึมครึมและมืดลงในที่สุด ผมก็ว่าผมเลือกเส้นทางถูกแล้วนะ แต่ทำไมไม่ถึงจุดหมายสักทีก็ไม่รู้ หันไปมองหน้าแฟนก็ยังคงกอดลูกเอาไว้ โชคดีที่ลูกชายของผมหลับต่อไป มีแต่แฟนผมนี่แหละ ที่ยังชะเง้อคอยาว คอยช่วยดูเส้นทางข้างหน้าไปด้วย เพราะยิ่งมืดลง ถนนสองข้างทางก็ยิ่งมืดสนิท ด้านหน้าก็มีเพียงลำแสงจากไฟหน้ารถของเราเท่านั้น ที่ยังคงสาดส่องไป จังหวะนั้นเอง จู่ๆก็ปรากฏสิ่งเลื้อยไหวๆอยู่ไม่ไกล แต่ที่เห็นชัด เพราะว่ามันตัวใหญ่มาก ราวกับงูยักษ์เลยทีเดียว ผมไม่ได้แตะเบรกทีเดียว แต่กลัวว่าความเร็วที่ขับอยู่จะทำให้รถหมุนได้ จึงแค่ค่อยๆแตะเบรกลดความเร็วลง ก็ทันได้เห็นงูสีดำเมื่อมตัวนั้น ที่เลื้อยจากถนนด้านหนึ่ง ไปอีกด้านหนึ่ง แล้วลับหายไป จะเป็นงูอะไรก็ไม่แน่ใจมากนัก แต่ตัวมันดำเมื่อมและใหญ่มากจริงๆ แฟนผมถึงกับส่ายหน้า บอกว่าใจหายใจคว่ำมาก ไม่อยากให้เหยียบงูตัวใหญ่ๆแบบนี้ เกิดเป็นงูเจ้าที่เจ้าทาง จะอาฆาตมาตร้ายเอาได้ ผมก็บอกว่างูเจ้าที่คงไม่มาเลื้อยตัดหน้ารถแบบนี้หรอก เจ้าที่ต้องอยู่ที่ศาล ไม่ใช่บนถนน แฟนของผมก็เลยเงียบไป เมื่อเหตุการณ์แรกผ่านไป ผมก็ค่อยเหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นอีก จากความเร็วปกติ เป็นเร็วมากขึ้น อีกไม่เกินสองชั่วโมงข้างหน้า ถ้ายังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ผมถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติแล้ว ระหว่างนั้น ผมเริ่มมองหาจุดสำคัญ ที่จะบ่งบอกว่ามันใกล้จุดหมายปลายทาง แต่สิ่งที่ผมเห็น และทำให้ผมถึงกับประหลาดใจก็คือ ต้นตาลยอดด้วน คือผมมั่นใจว่าผมขับมาไกลพอสมควร แต่ทำไมผมยังเจอตาลยอดด้วนเข้าให้อีก หรือว่าแถวนี้จะมีตาลยอดด้วนอยู่หลายต้น ผมบ่นกับตัวเอง แต่ก็ไม่ได้บอกแฟนหรอกว่าผมประหลาดใจเรื่องอะไรอยู่ ได้แต่ขับรถต่อไป แต่คราวนี้ไม่ใช่งูที่เลื้อยตัดหน้า แต่เป็นลุงแก่ๆคนหนึ่ง ที่แกปั่นจักรยานช้าๆอยู่ริมถนน แต่จู่ๆก็หักเลี้ยวตัดหน้ารถหน้าตาเฉย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วจนผมเองทำอะไรไม่ได้ นอกจากเหยียบเบรกอย่างเดียว เพื่อไม่ให้ชนลุงแกเข้า แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็มั่นใจว่าไม่พ้น ยังไงก็ต้องชนแน่ แกจะเจ็บหนักหรือเบาเท่านั้นที่ผมไม่รู้ เสียงเบรกและเสียงชนโครมครามดังสนั่นหวั่นไหว ตามมาด้วยเสียงร้องไห้ของลูกชายผมดังขึ้นอีกครั้ง เด็กกำลังหลับสนิท ลุงแกไม่น่าตัดหน้ารถผมจนเป็นเรื่องแบบนี้เลย ผมนึกสบถอยู่ในใจ แฟนผมก็เฝ้าแต่ปลอบลูก ผมจอดรถที่ไหล่ทาง เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้ แล้วรีบลงไปดูรถและดูลุง ที่ไม่รู้ว่าป่านนี้เป็นอย่างไรบ้าง แต่สิ่งที่ผมได้พบ มันทำให้ผมช็อก ยิ่งกว่าเจอลุงในสภาพล้มจมกองเลือดเสียอีก เพราะบนถนนนั้น ทุกอย่างว่างเปล่า ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนใดๆ แม้หน้ารถก็ไม่มีบุบ หรือร่องรอยกระทบกับวัตถุชนิดใดเช่นเดียวกัน เป็นไปได้ยังไง ผมถึงกับยืนเกาศีรษะ หมุนไปรอบๆตัวที่มีแต่ความว่างเปล่า แถมยังเป็นความว่างเปล่าที่วังเวง ป่าหญ้า ทุ่งนายาวไกล ต้นตาลสูงชะลูด ที่หนักไปกว่านั้น ก็คือมีเสียงหมาหอน ทั้งที่สภาพจากแถวนั้น หมู่บ้านอยู่ห่างๆ ไม่ใกล้สายตาเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้เสียงฝูงสุนัขดังมาจากทิศทางไหนกันแน่ มันแข่งกันเห่าหอนระงมไปหมด จนผมขนลุกเกลียว รีบก้าวเท้าอย่างไวกลับไปขึ้นรถ แล้วปิดประตู ตอนนั้นรถทั้งรถเงียบสงัด ลูกชายผมหลับอยู่ในอ้อมกอดของแฟนของผม ส่วนแฟนของผมมีใบหน้าซีดขาว เหมือนกับตกใจสุดขีด ก็น่าให้ตกใจหรอกครับ เพราะรถผมเบรกแรงเหลือเกิน ผมรีบปลอบภรรยาว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างเรียบร้อยดี จะพยายามขับรถไม่เร็วมาก เพราะจากระยะทางคงอีกไม่ไกล ผมบอกแฟนของผม และก็ขับรถเดินหน้าต่อไปโดยไม่พูดอะไรอีก ได้แต่เอื้อมมือไปเปิดเพลงในรถฟังเบาๆ พอให้คลายความเครียดลงไปบ้าง ซึ่งหลังจากขับรถออกมาจากจุดที่ผมมั่นใจว่า ผมขับรถชนลุงปั่นจักรยานนั่น ผมสังเกตเห็นท่าทีแฟนผมแปลกๆ เหมือนเขากลัวอะไรบางอย่าง แต่เขาก็ไม่ยอมบอกหรือพูดคุยกับผม เสียงเครื่องยนต์รถดังหึ่งๆ แข่งกับเสียงสุนัขที่เห่าบ้าง หอนบ้างเป็นทอดๆในขณะนั้น ผมเหลือบตามองออกไปด้านข้างรถ ด้วยความรู้สึกสะดุดกับบางสิ่ง และมันก็คือต้นตาลยอดด้วน ไม่ผิดแน่ ตาผมไม่ได้ฝาดไป แต่ผมเห็นต้นตาลยอดด้วนนี้เป็นรอบที่สามแล้ว มันเหมือนว่าผมกำลังขับรถวนเวียนอยู่ในทิศทางเดิม คือไม่ได้หลุดพ้นไปจากบริเวณนี้ไปได้เลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ขณะที่ผมบ่นๆกับตัวเองอยู่ เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น ผมเห็นแฟนยังหลับ ลูกก็หลับ เลยรีบกดรับก่อนที่ทั้งคู่จะตื่นขึ้น เสียงจากปลายสายเป็นเสียงของแม่ผมเองที่โทรมาตาม แกบอกว่าเป็นห่วง เพราะมันเลยเวลามานานมาก ผมเลยบอกแม่ไปว่ากำลังรีบขับรถไป ตอนนี้ติดอยู่บนถนนสายเก่า ถึงแถวแถวต้นตาลยอดด้วนแล้ว พอผมพูดจบเท่านั้นแหละ เสียงเหมือนแม่ผมตบอกผาง แล้วก็โวยวายใส่เสียงเข้มขึ้นกว่าเดิม ว่าผมไปทำอะไรแถวนั้น ผมบอกกับแม่ว่าเส้นทางนี้ก็เคยใช้ประจำ อีกไม่ไกลก็น่าจะถึงแล้ว แต่แม่ตอบผมกลับมาว่า เส้นทางนั้นกำลังอยู่ในช่วงทำถนน ทางมันเบี่ยงไปเบี่ยงมา ไม่ค่อยมีใครเข้าไปใช้กัน ยิ่งแถวต้นตาลยอดด้วนอะไรนั่นอีก มันมีอาถรรพ์ แต่แม่ก็ยังยั้งไว้ ไม่บอกหรอกว่าอาถรรพ์อะไรของแม่ ได้แต่ย้ำผมว่าให้รีบขับรถตรงมาให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเจออะไรข้างทาง จากข้างหน้า ข้างหลัง ก็อย่าวอกแวก ก่อนที่แม่จะวางสายไป ทำเอาผมเหลียวซ้ายแลขวา หวาดระแวงไปหมด เอาจริงก่อนแม่โทรศัพท์มาก็ยังไม่ขนาดนี้ บางทีการที่เรารับรู้อะไร มันก็ทำให้สติเราจะหลุดเอาได้เหมือนกัน ยิ่งมองไปข้างหน้า ถนนทั้งสายก็ยังคงมืดมิด ถ้าไม่ได้แสงไฟหน้ารถ ก็คงไม่รู้จะเดินทางต่อไปได้อย่างไร เสียงสุนัขเห่าหอนนอกรถ ยังคงดังเล็ดลอดเข้ามาให้ชวนหลอนได้อีก ผมแอบหันไปมองแฟนกับลูก โชคดีที่ทั้งคู่ยังหลับอยู่ อดทนอีกหน่อย เดี๋ยวก็ถึงที่หมายละ ขอให้พ้นไปจากต้นตาลยอดด้วนที่แม่ว่าก็เป็นพอ อยากจะรู้เหมือนกัน อาถรรพ์อะไรของแม่ ผมบ่นๆในใจ แล้วก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆ ถึงตอนนี้ผมแทบขยี้ตาด้วยความมึนงง นั่นมันต้นตาลยอดด้วน ไม่ผิดหรอก มันตระหง่านอยู่ตรงหน้าของผมอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่เห็น เหมือนว่ายิ่งมืดลง เงาของต้นตาลนั้นยิ่งทะมึนน่ากลัว มันทอดยาวตกลงมาจนถึงถนน จากยอดด้วนของต้นตาล กลับมีลักษณะเหมือนศีรษะของมนุษย์ ที่แกว่งไปมาโอนเอ็นไปกับสายลม ก่อนจะค่อยๆเอนลงมาอย่างช้าๆ พาดผ่านหน้ารถของผม คราวนี้เองที่มันทำให้ผมถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เพราะมันเหมือนกับว่ามีศีรษะคนบนยอดตาลนั้น มันร่วงหล่นลงมาใส่กระโปรงหน้ารถผมอย่างแรง ทำเอาผมหูตาสว่าง ที่น่าสะพรึงกลัวไปกว่านั้น ศีรษะนั้นมันตั้งตระหง่านอยู่บนฝากระโปรงรถ ชนิดไม่ขยับเขยื้อนไปทางไหน ทั้งที่รถยังคงวิ่งทะยานไปข้างหน้า ดวงตาบนศีรษะนั้นทะเลือกถลนออกมานอกเบ้า เส้นผมยาวเหมือนจะเลื้อยผ่านไปรอบรถ และจังหวะนั้นเองที่แฟนผมลืมตาขึ้นมาพอดี เธอเบิกตากว้างไม่ต่างไปจากผม ว่านั่นมันคืออะไรกัน เสียงแฟนผมร้องลั่นรถ ยิ่งทำเอาผมสติหลุดตามไปด้วย ได้แต่พยายามตั้งสติเอาไว้และบอกแฟนผมว่า กอดลูกเอาไว้แน่นๆ ผมจะขับรถไปถึงบ้านให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้เชื่อใจผม ผมบอกเธอไปอย่างนั้น ทั้งที่จริงๆแล้ว ผมยังไม่อยากจะไว้ใจตัวเองเท่าไหร่ ว่าจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า แต่ในใจของผมตอนนั้น ได้แต่นึกถึงคำของแม่ ที่บอกว่าอย่าวอกแวกเป็นอันขาด ผมคิดแค่นั้นก็เหยียบคันเร่งเต็มที่ ชนิดที่ไม่สนอีกต่อไปว่า ตรงหน้ารถเวลานั้นมันคืออะไรกันแน่ บางทีมันอาจจะเป็นเพียงภาพลวงตา มาหลอกหลอนให้เราหวาดกลัวก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ผมขับรถแหวกอากาศไปอย่างไว ไม่สนทั้งสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และเสียงสุนัขจะเห่าหอนมาจากทิศทางไหนก็ตาม ใจของผมมุ่งไปถึงบ้าน สายตาจับจ้องอยู่แค่แสงไฟหน้ารถที่สาดส่องลงบนพื้นถนนเบื้องหน้าเท่านั้น แม้ต้องใช้พลังกายและใจอย่างหนัก แต่ผมก็มุ่งมั่นมาก และแล้วมันก็ได้ผล หลังจากพุ่งทะยานรถออกไปในครั้งนี้ จะด้วยความเร็วหรือด้วยจิตที่เข้มแข็งของผมก็ตาม มันก็เหมือนกับมีแสงบางอย่าง สว่างวาบเข้ามาแวบหนึ่ง ก่อนที่รถของผมจะพุ่งตรงไปตามแสงนั้น และสิ่งที่หลอนที่สุดที่ตั้งตระหง่านอยู่บนกระโปรงหน้ารถของผม ก็ได้อันตรธานหายไปด้วย ในขณะนั้น ผมไม่แน่ใจว่ามันหล่นลงจากรถของผม ด้วยความเร็วของรถ ด้วยความแรงของลม หรือด้วยอะไรก็ตาม แต่อย่างน้อยผมก็รู้สึกโล่งใจ ก่อนผ่อนลมหายใจยาวๆ ออกมาอย่างโล่งอก ซึ่งก็น่าประหลาดมาก ที่จู่ๆเสียงสุนัขเห่าหอนเหล่านั้นก็หายไปด้วย เบื้องหน้าของผมเริ่มมีแสงสว่างให้เห็น จากไฟตามสองข้างทาง และแสงจันทร์ที่ส่องสว่างลงมากระทบกับพื้นถนนนั่น ป้ายบอกทางสีเขียวสะท้อนแสงอยู่เบื้องหน้าอีกไม่ไกล ก็จะถึงจุดหมายปลายทางสักที ผมเหลือบมองไปทางภรรยาที่นั่งอยู่ข้างๆ เห็นใบหน้าซีดขาว ก็รู้ดีว่าเธอยังคงหวาดกลัวกับสิ่งที่เพิ่งเผชิญหน้ากันมาก่อนหน้านี้ ผมก็ได้แต่ปลอบใจไปว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว ก็จะขับรถต่อจนถึงจุดหมายปลายทาง เมื่อไปถึงที่บ้าน ผมเห็นแม่ที่ชะเง้อคอยาวเฝ้ารออยู่ รีบลุกมาต้อนรับเมื่อเห็นรถของผมขับเข้าไปจอด พร้อมกับมาอุ้มหลานชายไปอย่างรวดเร็ว เห็นท่าทางโรยๆของทั้งผมและแฟน แม่ก็ถึงกับส่ายหน้า รีบบอกให้พี่สาวไปจัดสำรับอาหารมาให้ก่อน หลังกินอิ่มกันเรียบร้อย และแฟนของผมพาลูกชายเข้าไปพักผ่อนแล้วนั่นแหละ ผมถึงได้กล้าออกปากถามแม่ ถึงอาถรรพ์ตาลยอดด้วนอะไรนั่น ที่ผมข้องใจมาตลอดเส้นทาง แม่เล่าให้ผมฟังว่า ต้นตาลนั้นมันมีอายุหลายสิบปีมาแล้ว จะว่าไปก็เป็นต้นตาลธรรมดาธรรมดา ที่ชาวบ้านปลูกไว้นี่แหละ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ฝนฟ้าคะนองมาก ลูกสาวเจ้าของบ้านรีบเดินกลับจากไร่นาจะกลับบ้าน แต่เกิดโดนฟ้าผ่าลงยอดตาลจนด้วน ลูกสาวเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นตาลต้นนั้น ว่ากันว่าวิญญาณนางเฮี้ยนมาก วันดีคืนดีก็มาปรากฏตัว ให้ผู้สัญจรไปมาบนท้องถนนเห็นในสภาพต่างกันออกไป จนถนนเส้นนั้นแทบไม่มีรถวิ่งในตอนกลางคืน เพราะว่ากลัววิญญาณเฮี้ยนของนางจะมาหลอกหลอนเอา ว่ากันว่าหลายครั้งเจ้าของพื้นที่ได้นิมนต์พระมาทำบุญเพื่อปัดรังควานสารพัด แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แม้จะพยายามจะตัดต้นตาลทิ้งก็ทำไม่ได้ เพราะไม่ว่ามีผู้รับเหมารายใดเข้าไปเคลียร์พื้นที่ ก็มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นตลอด มีทั้งเอาชีวิตรอดกลับมาได้ หรือไม่ก็เสียชีวิตไปโดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด เมื่อเกิดเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าบ่อยครั้ง เจ้าของที่เลยจำยอมให้ต้นตาลยอดด้วน ยืนต้นตายอยู่อย่างนั้น ผมได้ยินแม่เล่าให้ฟังดังนั้น ก็พอเข้าใจได้ว่า วิญญาณเฮี้ยนของนาง คงจะมาหลอกหลอนบดบังเส้นทางเอาไว้ ทำให้ผมขับรถเหมือนวนเวียนไปมาอยู่ที่เดิม ไม่พ้นจากต้นตาลยอดด้วนนั้นสักที โชคดีที่แม่โทรศัพท์เข้าไปตาม ไม่เช่นนั้น ผมคงไม่ได้หลุดพ้นจากถนนสายมรณะนั้นออกมาแน่ๆ เหตุการณ์ในครั้งนั้น ผมได้พาภรรยาและลูกไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับวิญญาณเฮี้ยนดวงนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อความสบายใจ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ไม่กล้าขับผ่านเส้นทางสายนั้นอีกเลย ไม่ว่าจะในเวลากลางวัน หรือว่ากลางคืน ตราบใดที่ตาลยอดด้วนอาถรรพ์นั้น ยังคงยืนต้นตระหง่านอยู่บนถนนสายมรณะสายนั้น เพราะผมไม่อาจลืมความรู้สึกสุดหลอนในครั้งนั้นไปได้ แม้เหตุการณ์จะผ่านมาเนิ่นนานแล้วก็ตาม